พริกฮอต 40 กับอัมพวาโก อย่างไหนทนโรค อย่างไหนให้ผลผลิตดีกว่ากัน สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ มาแล้วครับ บ่าวต้นเกษตรชาวบ้าน คลิปนี้มาคุยกันเรื่องพริกสองสายพันธุ์นะครับ ระหว่างอัมพวาโกกับฮอต 40 ซึ่งมีพี่น้องถามกันเข้ามาหลายท่าน ว่าสองสายพันธุ์นี้ พันธุ์ไหนมันปลูกง่ายให้ผลผลิตดีกว่ากัน ทนโรคกว่ากันนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า การทำเกษตรการปลูกพริก ปลูกพืชปลูกเกษตรทุกชนิดเนี่ย ปัจจัยมันก็ขึ้นอยู่กับการบำรุงด้วยนะครับ ทีนี้ผมก็มีคำตอบระหว่างสองสายพันธุ์นี้นะครับว่าอย่างไหนมันดีกว่ากันนะครับ มาดูฮอต 40 ก่อนนะครับฮอต 40 เนี่ย ผลผลิตเม็ดก็ใหญ่นะครับ ให้ผลผลิตนี่ก็ดี น้ำหนักก็ดี แต่ฮอต 40 เนี่ย ถ้าเก็บแดงนะครับ มันจะดีกว่า น้ำหนักมันก็จะได้นะครับ ถ้าเก็บเขียวเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับ การทนโรค ทนแมลง ก็ไม่ค่อยจะสู้อัมพวาโกนะครับ คือมันขึ้นอยู่กับการดูแลของเราก็จริงนะครับ แต่ว่าในเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ย เอามาเทียบกันระหว่างอัมพวาโกกับฮอต 40 นะครับอัมพวาโกได้เปรียบหน่อยหนึ่งนะครับ สรุปคือฮอต 40 เนี่ยเขาไม่ค่อยจะทนโรคนะครับ ผลผลิตเทียบกันกับอัมพวาโกเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยกว่านะครับ น้อยกว่า ทีนี้เรามาดูอัมพวาโกนะครับอัมพวาโกเนี่ยให้ผลผลิตสูงกว่านะครับ เม็ดของพริกเนี่ยผลพริกถ้าเราเปรียบเทียบกันนะครับ ถ้าเรามองเผินๆนะ ระหว่างฮอต 40 กับอัมพวาโกเนี่ยมองเผินๆเท่าๆกัน บางท่านบอก 40 ใหญ่กว่า บางท่านว่าอัมพวาโก บางท่านมองเผินๆบอกเฮ้ยมันเท่ากัน ในความเป็นจริงนะครับอัมพวาโกผลใหญ่กว่ายาวกว่านะครับ และก็ดกกว่าด้วย การทนโรค อัมพวาโก จะทนกว่า นะครับ ฮอต40 คือ การดูแลเนี่ย เราปลูก2แปลงนะครับ2แปลงอีกแปลงหนึ่ง ฮอต40แปลงที่2อัมพวาโก ดูแลพร้อมๆกันให้ปุ๋ยฉีดฮอร์โมนฉีดยาฆ่าแมลงเนี่ย นะครับ ยาเชื้อราต่างๆ เราก็ให้พร้อมๆกัน แต่ผลผลิตเปรียบเทียบกันจริงๆเนี่ย อัมพวาโก ให้ผลผลิตดีกว่าและทนโรคกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคเชื้อรา จำพวก ราใบเน่าเนี่ยราน้ำค้างนะครับ ตากบ แล้วก็เน่านั่นแหละครับ จำพวกยอดเน่าจำพวกราทางดิน จำพวกใบเหลืองเนี่ย อัมพวาโกเขาไม่ค่อยจะเป็น นะครับ เปรียบเทียบกันดูกันช่วงไหน ต้องดูกันช่วงหน้าฝนครับ เปรียบเทียบกันหน้าฝนฤดูฝนเนี่ย มันจะดูออกง่าย ถ้าเราไปดู ช่วงหน้าแล้งเนี่ย มันก็ดูยากนะครับ แต่ถ้าเรามาเปรียบเทียบแล้วมาดูหน้าฝนเนี่ย มันจะเห็นง่ายมันจะดูออกทันทีนะครับว่า สายพันธุ์ไหน ระหว่าง 40 เนี่ยฮอต40 กับอัมพวาโกเนี่ย ไอตัวไหน มันดีกว่ากันนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้สังเกต เราก็ปลูกไปดูแลไป ถ้าเราไม่สังเกตนะครับ มันก็จะพอๆกันนั่นแหละ แต่ถ้าเราสังเกตเนี่ย มันก็จะเห็นนะครับ ท่านจะรู้ทันทีว่า อัมพวาโก ให้ผลผลิตและทนโรค ดีกว่าฮอต40นะครับ ผลพริก ก็ใหญ่กว่า นะครับ ความดก ก็ดกกว่า ทั้งที่ ดูแลรักษาให้น้ำให้ปุ๋ยบำรุงเท่าๆกัน ปลูกพร้อมกัน นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงการเก็บผลผลิตนะครับ อัมพวาโกเนี่ย เหมาะที่จะเก็บเขียว ซึ่งจริงๆเนี่ยพริกทุกสายพันธุ์ อัมพวาโกเก็บเขียวก็ได้เก็บแดงก็ดีนะครับ แต่เก็บเขียวเนี่ย ดีกว่าเก็บแดง อัมพวาโกนะครับ ส่วนฮอต40เนี่ย ก็เหมือนกันครับเก็บเขียวก็ได้เก็บแดงก็ดีแต่ฮอต40เก็บแดงเนี่ย มันจะดีกว่านะครับ ความแตกต่างมันก็มีตรงนี้ สำหรับพริก2สายพันธุ์นี้นะครับ ส่วน พริกสายพันธุ์อื่น ถามว่าสายพันธุ์ไหน พริกทุกสายพันธุ์นะครับ จริงๆเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับการบำรุงการดูแลของเราด้วย ว่าเราเนี่ยมีความสามารถดูแลได้ดีแค่ไหน โดยเฉพาะพวกเพลี้ย พวกแมลงนะครับ โรคเชื้อราต่างๆเนี่ย เราคุมได้ไหมนะครับ แต่สำหรับท่านที่ปลูกพันธุ์เดียว มันก็เปรียบเทียบยาก ถ้าท่านปลูกทั้งสองสายพันธุ์หรือ3สายพันธุ์เนี่ย ท่านสามารถที่จะเอามาเปรียบเทียบกันได้นะครับ หน้าแล้งเนี่ยไม่เท่าไหร่ ถ้าท่านปลูกหน้าฝน แล้วท่านจะดูท่านจะเปรียบเทียบ มันจะเห็นนะครับ มันจะเห็นข้อแตกต่างทันทีว่าสายพันธุ์ไหนมันทนโรคกว่ากัน ดูแลง่ายกว่ากัน และให้ผลผลิตดีกว่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมบ่าวต้นเกษตรชาวบ้าน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับแต่ฮอต40เนี่ย ถ้าเก็บแดงนะครับ มันจะดีกว่า น้ำหนักมันก็จะได้นะครับ ถ้าเก็บเขียวเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับ การทนโรค ทนแมลง ก็ไม่ค่อยจะสู้อัมพวาโกนะครับ คือมันขึ้นอยู่กับการดูแลของเราก็จริงนะครับ แต่ว่าในเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ย เอามาเทียบกันระหว่างอัมพวาโกกับฮอต40นะครับอัมพวาโกได้เปรียบหน่อยหนึ่งนะครับ สรุปคือฮอต40เนี่ยเขาไม่ค่อยจะทนโรคนะครับ ผลผลิตเทียบกันกับอัมพวาโกเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยกว่านะครับ น้อยกว่า ทีนี้เรามาดูอัมพวาโกนะครับอัมพวาโกเนี่ยให้ผลผลิตสูงกว่านะครับ เม็ดของพริกเนี่ยผลพริกถ้าเราเปรียบเทียบกันนะครับ ถ้าเรามองเผินๆนะ ระหว่างฮอต40กับอัมพวาโกเนี่ยมองเผินๆเท่าๆกัน